หมอทายแม่นครับศาลอาญายกฟ้องคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองคุณทักษิณดวงแข็งจริง
เรียบร้อยดีไหมคะคุณทักษิณ ยกฟ้อง
คำทำนายเนี่ยผมพูดไปตั้งนานแล้วตั้งแต่ประมาณต้นปีแล้วครับจริงๆพูดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วด้วยแต่ว่าไม่ได้ย้ำบ่อยเพราะว่าย้ำมาเดี๋ยวมีคนต่อต้านแล้วก็เข้ามาว่าผมผมพูดก่อนว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเขาเรียกว่าคำทำนายคำทำนายเนี่ยเราพยายามทำนายตามหลักโหราศาสตร์เพราะฉะนั้นมันยึดหลักความถูกต้องของเหตุการณ์นะครับมันไม่ได้ยึดหลักความถูกใจนะซึ่งถ้าบางทีมันถูกใจคนแล้วไม่ถูกต้องเราอาจจะเป็นคนที่ผิดแต่เองแล้วก็โดนด่าเองด้วยนะครับว่าทายผิดนะครับทีนี้ในเรื่องของหลักโหราศาสตร์อ่ะคนทำบุญมาแล้วย่อมต้องได้บุญจากชาติใดภพใดก็ว่ากันไปส่วนคนที่ทำบาปมาแม้ว่าชาตินี้จะทำดีให้ตายบางทีบุญก็ยังไม่ตรงเติมเพราะว่าต้องรับกรรมจากชาติที่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ผมพูดเสมอคืออย่าว่าร้ายอย่าแช่งชักหักกระดูกคุณยิ่งแช่งมันไม่ได้เข้าเขามันเข้าตัวคุณเองแล้วดวงคุณก็ขึ้นไม่ได้ด้วยเหมือนคนวางตะปูเรือใบแล้วตัวเองก็ถอยกลับมาทับตะปูเรือใบที่ตัวเองวางนะครับผมสามราศีต้องระวังนะยิ่งทำผิดทำชั่วยิ่งไปยุ่งเรื่องชาวบ้านในช่วงนี้ยิ่งไปแช่งใครก็ตามดวงยิ่งตกนะครับคือพิจิกมังกรแล้วก็กรกฎนะครับผมเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ระมัดระวังนะครับเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องยาวตามกันยาวๆนะครับผมการทำนายใดๆก็ตามได้ทายไว้หมดแล้วนะครับผมสุดท้ายก็อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม